ชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ร่วมกับชุมชนย่อยที่ 3 และ 4 ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโดยมีพระสงฆ์จำนวน 8 วัด 99 รูปมาร่วมรับบิณฑบาตค่ะ เมื่อเวลา 7:30 น.นางประภาพันธ์ ฉัตรมาลัย ประธานชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์และคณะกรรมการพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่โดยมีชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ถนนสุขาภิบาลร่วมกับชุมชนย่อยที่ 3 และ 4 ประชาชนสายริมน้ำจันทบูรณ์และชาวจันทบุรีมาร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโดยมีพระสงฆ์จากวัดใหม่ 9 รูป วัดไผ่ล้อม 12 รูป วัดสุทธิวารี 30 รูป วัดโบสถ์ 8 รูป วัดกลาง 14 รูป วัดสวนมะม่วง 10 รูป วัดจันทนาราม 10 รูป วัดป่าคลองกุ้ง 6 รูป จำนวน 8 วัด 99 รูป มาร่วมรับบิณฑบาต การทำบุญตักบาตรในครั้งนี้จะส่งผลบุญให้ผู้ที่ร่วมกันทำบุญตักบาตรในครั้งนี้น้อมนำให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจพบเจอแต่สิ่งดีงามและเป็นสิริมงคลในชีวิตตลอดไป